กราฟ 1 นาทีของวันศุกร์ที่ 10 กุมภาพันธ์ ของกราฟ SP500 ราคาลงมาในตลาดลอนดอนเนาะนะครับ แล้วก็ กวาด liquidity ตรงนี้ไปนะครับ break market structure consolidation ช่วง 2 ทุ่ม นะครับ หลังจากนั้นก็เบรก ตัว high ตัวนี้ขึ้นไป ถูก fair value gap ฝั่งนี้ผลักลงมา ในชุดที่เกิด fair value gap ตรงนี้นะครับ เนี่ยก็มีการหยุดขึ้น คือ ผมอยาก ได้ราคาหรือเห็นราคาที่ ต่ำโอ้โหขึ้นกลับไปที่เดิมนะฮะ โอเคนะครับ ชุดนี้เขาก็ ถือว่า ได้ใช้เลยนะครับ ลงมาไม่ถึงเป้าที่เราวางไว้ แต่ในใจคืออยากจะเห็นอะไรครับ ลงมาอีกสักชุดหนึ่ง นะครับ ถ้าเขาขึ้นไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็ มุมมองก็จะเปลี่ยนนะครับ ตรง 4088 เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ใต้บริเวณ low นี้เนี่ยมี liquidity สูงนะครับ ชุดนี้ขึ้นไปทำ high ได้นะครับ break structure ตัวนี้ break high นี้ break high นี้เนี่ยสวยเลย ใต้ low นี้ short term low นี้นะครับ เป็นเป้าที่เราต้องการที่จะเข้า aggressive หน่อย ไม่ aggressive มากนะครับ ถือว่าเป็นการรอ แบบ มีนัยยะเลยนะครับ อันนี้ขายที่ high เดิมนะ RR 2.2 นะครับ ถ้า aggressive หน่อยขึ้นไปตรงนี้ก็จะเป็น 3 เท่านั่นเองนะครับ เราคาดหวังว่า ราคาจะไม่ respect ที่ fair value gap ชุดนี้ นะครับ ตอนนี้จริงๆเนี่ยราคาก็ลงมา ต่ำกว่าราคาเปิด 3 ทุ่มครึ่ง แล้วขึ้นไป แต่ในชุดของเขาครับไม่มี fair value gap มีตรงนี้ มีตรงนี้ขึ้นไป ครับ แต่ก็ ชุดนี้ไม่ได้ส่งมาทำโลอะไรไม่มี นัยยะ มากมายนะครับ เท่าที่ดูแรงนะ ตอนนี้เขาแรงเขาอยากจะลงมา ใช้ liquidity ข้างล่าง โอเคนะฮะ ราคาใช้ fair value gap ตัวนี้นะครับ เป็น swap zone ขึ้นไป ก็ เขาขึ้นไปเลยนะครับ ก็ ภาพจะเปลี่ยนนะ ดูแล้วเขาน่าอยากจะขึ้นไปเลยนะครับ จังหวะแบบนี้นะน่าจะอยากขึ้นไปเลย นี่ ขึ้นไปทำหาโอเค จุด equilibrium คือตรงนี้ โซนนี้ปลอดภัยสุดเลยนะครับ ถ้าลงมาเนี่ย น่าเทรดมาก ต้องรู้ว่าช่วงเช้า เขาจะขึ้นไหมถ้าเขาขึ้นถ้าเขาลงมาแล้วขึ้น ก็น่าเทรดนะ ก็ตลาดเป็น sideway นะครับขึ้นลงขึ้นลงอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคแปลว่าเราจะรอให้ตลาด ทำถ้าเขาไม่ขึ้นไปข้างบนนะครับ ก็ต้องรอให้เขาลงมา ต่ำกว่า short term low ที่เราเซตไว้นั่นเอง ตลาด sideway ตามคาดนะครับ ก็จะรอให้ ราคาลง มา ต่ำกว่า short term low สัก เล็กน้อย short term low ก่อนนะครับ เรา จึงจะเข้าเทรด buy นั่นเอง แต่ถ้าข้ามไป PM จะไม่ เข้าเทรด เด็ด ขาดนะฮะ เพราะว่าเสี่ยงเกินไปนะครับเสี่ยงเกินไป โอเคลงมาตามคาดนะครับ เดี๋ยวเขาลงมาอีก เดี๋ยวเขาลงมาก่อนนะครับ ลงมาเลยลงมาเลย ตรงนี้เปลี่ยนมือแล้วนะครับ ตรง แถบบนยังไม่ใช่จุดรับ ทิ้งมาเลยโอเค Repricing ตรงนี้นะครับ ถ้าเทรดเซล โอเคครับ ลงมาไม่ถึงนะครับ วิ่งเลย แต่เราก็ได้ไม้นี้ไปไม้หนึ่งนะครับ นี่ถึงไปละไม้หนึ่ง นั่น ใช่ละจุดเนี้ย จุดเนี้ยใช่เลยฮะ จุดนี้ ข้างบนนี้ไม่มีอะไรขวางแล้วนะครับ ไปยาวๆเลย เมื่อกี้พลาดมากเลยนะครับ ไม่ได้เข้าจุดนี้นะ ลงมาต่ำกว่าโลนี้ สวยมากเลยนะครับตรงนี้ แต่พลาดเป้าไปนะครับ พลาดเป้าไปนะครับ จุดนี้นะฮะ โอเคนะฮะ ไกลจริงๆนะไกล ยังไปต่อครับ ยังไปต่อ ยังไปได้ถึงตรงนี้ 88 ไปเลย ชุดเดียวแล้วไหมนะฮะ โอ้ น่าเสียดายมาก ไม่ได้เข้าตรงนี้นะ จุดนี้ชัดมากครับ แล้วเราก็รอ พอรอ ตรงนี้เห็นชัดเลย ก็เข้าไม่ทันนะ เพราะว่าเห็นตรงนี้ก็รอตรงนี้นะครับ stop loss เขาต้อง respect ตัวนี้แหละ เราอย่างเงี้ย ซึ่งถึงครับ 4088 ครับ ยังไงก็ต้องไปครับ นี่ครับ ยังไงก็ต้องถึงครับ ตรงนี้ มีเป็น inner sell side นะครับ ชุดนี้นะฮะ ก็ ลองดูนะฮะจุดนี้แต่ว่า ถ้าเขาจะเคลียร์จริงๆต้องขึ้นไปข้างบนนะครับ น่าจะไปได้นะครับลองดูนะ ขอเก็บเคสก่อนครับ เคสนี้พลาดเลยนะครับ ตาม setup มากๆ จุดนี้ส่ง consolidate ราคาเปิด ทำ high confirm ขาขึ้น ย่อลงมา fair value gap ชุดนี้ แต่ไม่เข้าครับไปเล่นชุดนี้ครับ โอ้โห เป็นยังไงครับ ตรงนี้ยังมองขึ้นอีกนะครับ ถึง88นะครับ มองขึ้นถึง88นะ ว่ามันจะไปถึงไหม ถ้าเขาเคลียร์ข้างบนเลยจะสวยมาก ไม่ถึงนะครับเลย ถึงแค่ high นี้นะฮะ ถึงแค่ high นี้ แค่ high นี้ เป็น inner fair value gap ค่อนข้างกว้างนะครับ ต้องขึ้นไปครับ ต้องขึ้นไปอีก ต้องขึ้นไปอีก ให้ชนะ high นี้ จะขึ้นได้แน่นอน 86โอ้ย ดันไป เทรด counter bias ทำให้ เสีย RR ของ bias แรก ที่ เราจะ buy ตั้งแต่แรก ต้องดูชนะ ดู 4084โอเค อย่างนี้ไปได้ครับ ไปได้ครับ ไปครับ 4088 88 ไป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  นาน โอเค อ่ะ ก็จบไม้ไปนะครับ จบไม้เลย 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 โอเค จบแล้ว โอเค ตรงนี้เป็น liquidity นะครับ จบแล้วแค่นี้ ก็จะหยุดตรงนี้นะครับ ถ้าเขาไม่ลงก็หยุดตรงนี้ consolidation ตรงนี้ การที่จะไปต่อก็ บริเวณนี้แหละครับ ถ้าเขาอยู่ตรงนี้จะเป็น equal high นะ 1 2 3 นะฮะ ตรงนี้มีออเดอร์ชุมเลยนะครับ เขาอาจจะมาหยุดตรงนี้นะครับ แล้วทำการลงก็ได้ 93 ต้องจับตา 93 แต่ถ้าเราเทรดตรงนี้เราออกเลยนะครับ